สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้สร้างเต้าก็ได้มาอยู่ที่ วัดปู่72นะครับหรือว่าปู่หมากแข่งใหญ่นะครับก็สร้างเต้าก็มาตามแนวทางให้ครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ได้ รับชมกันนะครับแนวทางของปู่72นี่งวดวันที่16พฤษภาคม2565นี่จะได้ตัวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมเขามารับชมแล้วนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแค่ของท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับสร้างเต้านะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ ที่สร้างเต้าลงไว้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ไปข้ามเข้าไปเมืองแนวทางของปู่72กัน งวดนี้จะเด็ดทำไดนะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อะไรมานี่ทุ่มมันนั่นไปมันก็ตัวนี้เป็นบ้านนี่
แต่ว่ามันเข้าในสูตรปูเลยเนาะ
นั่นละคือทำสมาชม
เรื่องศูนย์เรื่องเก่า
มันเด่นแล้วนี่คือเขาเจ้าจับนี่เขาเจ้าจับ03
อ๋อ 03 07
03 07 09 พอศูนย์มันเด่นล่ะมันจะเป็นสันนะศูนย์ของเขานะ
แม่นอยู่เนาะ
ไม่ว่าเขาก็บอกกันเขาไม่ได้บอกตัวนี้ดอกลงคลิปลาลาเขาเรียกฟันเขามากัน905เขาเจ้าเรียก05กับ09เลยได้
อ๋อแต่
เยอะกะ นะ
แล้วปูได้นำอยู่บ่
ได้กว่า
ได้นำ
บ่ใครนั่นดิบ่ใครเอาดิ
บ่อ๋อบ่ได้เล่นเนาะให้แต่แนวทางบ่
แนวทางแน่กะ โดนๆจะเสียงอยู่
โดนได้เสียงอยู่ที่
น้ำเสียงก็เสียงแม่น ลอตเตอรี่มื้อนี้ลังเทียกันนั่นดอกลอตเตอรี่ได้ใบนึง
เอาวันนี้เป็นจังไดปูวันนี้
ได้ก่อนนี่ดี ก็คือศูนย์มันก็คือเก่าล่ะเขาจะจับได้ดิ
สูตรนี้มันเดินดีตลอดเนาะ
2 ศูนย์นี่ แต่ 64บ่ทันได้หลุดจักเที่ยเด้
เข้าเป๊ะ
นี่ ถ้าหลุดบนนี่มาหันมันลงล่างสุดท้ายมันเป็นบนที่สุดนี่
อ๋อสูตรหนึ่งนี่จะเป็นบนส่วนมากเนาะ
แมนมันอันเขามาตามทางนี่บนอันนี้ล่าง นี่ก็บนล่างนี่ นี่บนล่างมันบ่หลุดถ้างวดมาหันมันหลุดลงล่างนี่ คือรถตัวนี้นี่ มันลงล่างมาใส่ตัวนี้เลยนี่ แล้วมันหลอกมาถูกมือยามเบิ่ง
เสียงเครื่องบินกับบินผ่านเนาะ <laughs> แต่สูตรนี้ก็ยังถือว่าเด็ดเนาะปูเนาะ
คือเลขตารางมันจังไดก็บ่ใครรู้ดอก
แต่ว่า มันไปขึ้นบน
แมน
แต่สูตรนี้มาลงล่างเนาะธรรมดาสิเป็นบน
ลงล่าง วางเป็นบนส่วนมากนะ
แต่ล่างตัวนี้ก็ยังติดศูนย์อยู่เลยปูนี่
ลามันก็บ่ลด2 ศูนย์จังไดก็บ่ลด มันอันนี้ลดลงล่าง
ลดลงล่างเนาะ
มันบ่ถูกมือ ถ้าหันได้เขาจะว่าได้อยู่
เพราะว่ามันออกเปลี่ยนมือเนาะปูเนาะ
เปลี่ยนมือ
มันมาออกวันที่2เนาะ
แมน
ตัวเลขก็เลยเพี้ยนไป
มันเพี้ยนตัวตารางนี่คือ0 1 0 3บ่ค่อยหลุด
แต่ว่าตัวเด่นไว้ให้ก็บ่หลุดเนาะ
แมน แมน
ล่างก็ยังเด่นศูนย์นี่ก็ยังเข้า
แมนแต่จับไปแล้วคนก็หลุดศูนย์นี่บนล่างไงมันสดเห็นอยู่แล้วเนี่ย
แต่งวดนี้คนหลุดศูนย์หลายๆเด้อปูงวดว่าหันไหม
แมน นั่นไรมันก็มานี่จดมันเด่นแล้ว
ผู้ใดก็เด่นศูนย์บัดนี้รูดเลยบัดนี้ <laughs>
รถมันก็ได้มันได้เงินมัน อยู่ปากกันได้
ว่าแต่จับหลักถูกเนาะหลัก10จังซี่ก็ได้
แมน ตัวนี้ก็นี่ละจับ
มันนี่ก็มา
สองตัวละ
สูตร1กับ2กับ3สูตร2กับ5กับ0สูตรที่3ก็เป็น7กับ8สูตร
ถ้าสูตรสองบ่ปานใดดอกบ่ตัวนี้คือตัวเฮามาจับนี่ถ้าเฮาให้เน้นตัวนี้
ก็คือ
พยายามจับถ้ามีตัวมาใส่ก็
สูตร 1
สูตร1กับสูตร3นี่พยายามตัวมันบ่หลุดนี่ ถ้ามีตัวใส่ให้ติด
ให้ติดไว้ในซีตัวนี้สองสูตร
แม่นสองสูตรนี้ แม่นบนล่างนี่
อันนี้ปูจับไว้ให้บ่นี่
แม่น
ให้73 75กับ88
สามคู่เรียกล่างนะไปลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ไอตัว88มาได้จังไดปูนี่
88กะ มันบ่ออกเป่าโดนเลยคิดมากไหม
คิดว่ามันสิมามันบ่ปู
คือฝันเห็น ผู้เฒ่าที่เขาเจ้าเสียแล้วนะจะโดนแล้วเนี่ยฝันเห็นบ่ได้ฝันเห็นเขาเจ้าได้ฝันเห็นนั่นญาติพี่น้องเขาเจ้านะเลยสงสัยว่าเลขสีอยู่นำเขาเจ้างวดมาหันฝันเห็น อัน ครูบาอาจารย์พศเพิ่นนั่น490
490ติ
แม่น <laughs> ก็
มันก็เข้าเต็มๆ
นั่นแหละพศเพิ่นน่ะ490ก็บ่ได้เว้าดอกอันความฝันน่ะแต่ว่าก็ว่า ก็เฮามีแล้วนี่ก็เอา0 039 049นี่0นั่นเลยบอกไม่ว่ากัน905เพราะว่าพยายามเอาใช้0นี่นะ0กับ9นะมันสิติดสุคูเด้เรียกไง
ไม่ว่ากระถือไปน้ำกัน
แม่น
ทุกคนเลยเนาะเพิ่นไปซื้อซับไปซับมาเนาะ
ซับเขาเจ้าซับเอาเขาเจ้าเอา0แหละ ถ้าตัวพศเจ้าเกิดนะพศ490ตั้งวันนี้เนี่ยฝันเห็นนั่นพศเพิ่นนั่น488
488 ติก็เลยลงไว้เนาะ
ก็เลยลงไว้ซื้ อครับนั่นแต่บ่ได้เห็นตัวเขาเจ้าดอก เห็นญาติพี่น้องเพิ่นนะเลยความรู้สึก
เพื่อ FC ชอบเนาะ
แม่น
ลงมาให้เพราะว่ามันเป็นแนวทางอยู่แล้ว
มันเป็น FC แหละปูละชอบนะ
บ่ <laughs> บางที่ไปรอดแต่เลขฝันพ่อฝันได้แม่นๆเขาอั้นจ้อยนี่
ว่าแล้วดีกัน แม่นว่านี่มันก็เรียกง่ายดอกเพราะมันโดนแล้วมันประมาณเสียแปลกๆ
เคยมาอยู่บ่ปู่88
มันโดนเลยเด้มาอยู่เด้ จะโดนแล้วตามันถ้าฝันเห็น
แต่โดนเด้เนาะ
ครอบครัวนี่ฝันเห็นเพิ่นเนี่ยมันอยากมานะ
มันชอบมาตัวนี้
แล้วก็มันก็มีอยู่นี่ก็หมายนะ
อ๋อมีในล็อกพร้อมเนาะ
แม่นเฮาบ่จับดอกอันนี่82 83นี่ถ้านั่นกับจับเอานี่ คือหน้ามาได้2กับ3นี่ถ้าบ่2มาก็คือ73 72นี่
แม่นอยู่ปู่เป็น
ได้ถ้าเฮาลงตัวนี้ไปซื้อ
ตัวนี้เป็นแต่เด่นอยู่
นั่นล่ะคือจับใส่กันแล้วนี่คือมาหันไปจับตัวนี้ได้เห็นปะ0 0 0 9เห็นปะตัวนี้มานี่09เขามาเดินทางเก่าก็คือ7นี่72 73เขาเลยลงแต่73
ลง73ไปก่อน
แม่น
เดี๋ยวถ้าโลกหมดเดี๋ยวก็อั้นหมดอีกละ
บ่ละบ่ลงคือลงซ้ำนี่พอแล้วนอกนั้นก็ให้เขาเจ้านั่นรอด
ให้มาจับเอาบ่ปู่
แม่นคือ72 73นี่82 83ถ้ามักก็จังจับเอา
ก็ถือว่าเราไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะ
แม่นทาน
เพราะว่าแนวทาง
ผู้นั้นเขาเจ้าติดตามเขาสิเบิ่งเองดอกถ้าเขาเจ้ามีหม่องดับหม่องหยังนี่เขาเจ้าสิจับแถว
แม่นเพิ่นสิตัดออกดอกติ
แม่นเขาเจ้าเบิ่งเองนี่สูตรสองสูตรเขาเจ้าฮู้แล้ว
เห็นสองสูตรก็มีตัวดีเพิ่นก็จับใส่เนาะ
เขาเจ้าติดตามนะ แม่น คือแน่ๆสองสูตรมันบ่ใครลดนี่ถ้ามีตัวใดเนี่ยใส่ก็เขาเจ้าใส่ในนี่ล่ะ
อืมเพราะว่าลางเที่ยมีเลขดับเขาก็ตัดได้เนาะ
แม่น เราแต่เลขเด่นนะสองสูตรมันเด่นบางทีเขาก็จับบ่เข้ากัน
ปู่บ่มีเลขติดมานำบ่มีเลขติดแบบให้อยู่บ่
มันก็นี่ดิมันก็ออกมาจากนี่แล้วนี่เลขติดนี่เห็นป่ะนี่
นี่คือจั่งซี้แหมปู่จั่งซี้แหม
เลขติดติ
อืมแบบเออ
อันนี้ 3 เรียกว่า2 2 3 4นี่เห็นป่ะมันมานำกันเห็นป่ะ
แบบติดจั่งซี้นี่ นี่มันเข้าบนสองตัวพู้นตั่วน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ2 3 4เขาเลยตัดออกมานี่พอมัก สูตรนี้
เพิ่นมัก
สูตรนี้ลดบันมันมาดางมันก็เลยบ่เข้า
ศูนย์ แม่นอยู่แต่ว่าตัวติดน่ะสองตัวเข้าเลยเนาะปู่เนาะ
มันเข้ามันสูตรแต่สูตรมันบ่ค่อยลดดอกสูตร
สูตรยังว่าเดินดีมาตลอดเนาะ
เดินว่าสูตรนี้ก็ซ้อนหลายสูตรอยู่เด้
สูตรบน
แม่น มัน ตางวันนี้มันซ้อนลางนี่2 กับ 3ซ้อนลางอีก
มันสิเป็นแบบงวดเมื่อกี้บ่ปู่
เป็นได้
ส้นกันมาเรามาลงล่างเนาะ
ซ้อนลางตามันสูตรเก่ามันไปทั้งเดินบน ทั้งบนทั้งล่างนี่สองตัวนี่เดี๋ยวนี้
คันซื้อก็ต้องซื้อบนซื้อล่างนะปู่
นั่นแหละมันก็ไปเป็นได้เพราะว่ามันหันมันออกกลางตาสมอง
แต่
มันไปล่างงวดเดียวงวดมันนะ
อือฮึ
ทุกทีมันจะไปบน
ส่วนมากมันจะขึ้นบนเนาะ
แมนตามหันลงล่างแล้วตั้งวันนี้จะเป็นจังไดพันลูก
พอลงล่างก็ลงคูเลยเด้ปู่
นั่นแหละ
<laughs> ลงเป็นคูเลย
แล้วมันลงข้าวโพด <laughs> มันบ่จงบทไว้จักดอก
มี ศูนย์กับเก้าก็มานำกันหมดเลยเนาะ
บ่หลักการมันถามมันเอาแต่ศูนย์ลงล่างนี่เอาเก้าไว้นี่ก็เต็มเลยนี่
เบิดนี่นะละ
<laughs> คือสูตรใหม่เฮาเนี่ย3 กับ 4เนี่ยได้3 กับ
มันสิเข้าสูตรนี้สูตรใหม่
4นะ 3 กับ 4สูตร3 กับ 4งวดนี้ก็6 6 กับ 7แม่น6
หกกับเจ็ด
กับ 7นี่เขาก็มา7แล้วนี่
กับเจ็ด ก็เลยดึงเจ็ดมาแต่ว่าเจ็ดเด่น
แม่น มันบ่ได้ดึงมามันก็
มันเด่นกว่าหมู่บ่
เขาบ่ได้ดึงมาดิสูตร6 กับ 7นี่มันก็เป็นสูตรของมันอยู่แล้วตัวนี้
อ๋อ
มันก็ถือว่าซ้น คือ
ถือว่ามันส้น
ถ้า6ลงมาอีกมันก็สิเต็มเป็นสูตรบนเลยดิ6ลงนี่
หกลงนี้เป็นสูตรบนเต็มเลยเนาะ
แม่น สมมติไปบน6 กับ 7นี่ถ้า6มานี่ เพื่อ จะประกอบที่นี่ล่ะเอา6มานี่มันสิได้
ถ้าหกมานี่มันสิลงหกเจ็ดทันทีปู่
นั่นแหละ
มันสิเข้าสูตรหกเจ็ดโลด
นั่นแหละก็ศูนย์เขาก็ นั่นไปมันมีหมองไปอยู่
ซุมื้อนี้เจ้ามือก็เร่งคือกันเด้ เร่งถ้าอั้นอย่างเดียวเด้เดี๋ยวนี้
นั่นละ ก็บ่อยากอันลงเลขลงไปก็มันเทียกับลงหลอกก็ได้คือกัน ลงหลอกเจ้ามือตอนนี้เนี่ยคือ
เราก็ลงไปเบิ่ง
ตัวนี้นี่มันบ่หลอกหลอกบ่ได้
คือสูตรตัวนี้หลอกบ่ได้แล้วคือว่า จั่งใดมันเข้ามาอยู่แล้ว
นั่นล่ะครับอันตาตัวนี้นี่มันหูบ่แล้วส่วนนี้คนหูบ่ประเทศแล้ว คือ7 กับ 8นี่ หาซื้อยาก
<laughs> หาซื้อยาก
แม่นถ้าลงไปนี่คือติด7ติด8นี่บ่ได้ก็จ้องอยู่แล้วนะ30กว่างวดมันบ่หลุด
แม่นอยู่ปู่แต่ว่างวดนี้ติดเจ็ดนี่คิดว่า
นั่นแหละ
ลอตเตอรี่นี่สิหมดไวเดะ
อันไหน7กับ8ถ้า8มองไว้ถ้า 8 คือ
ขนาดเราโทรไปสั่งไว้จั่งซี้ก็ จักสิหาได้บ่ได้เพิ่นว่าเดะ
แม่น
เลขติดเจ็ดติดแปดนี่
อันละเพราะว่ามันเดินดีเพราะคนเราไป ขายเบิดแล้ว
เสียงนั่นเนาะฟ้าวซื้อไว้เนาะ
แม่นถ้ามีเกณฑ์มี8นี่มันนั่นรถ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาแต่เลขสูตรละมาไว้ถ้าซื้อลอตเตอรี่
เพราะมันเดินการเดินกันยังก็เดินดี
รอเลขฝันบ่ได้ซื้อบ่ทันหมู่
แม่น
ส่วนสิไปรอฝันเนี่ยได้เก่งๆมาเขาขายเบิดแล้ว ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ ของปู่72เฮาหรือว่าปู่หมากแข้งใหญ่นะครับ แนวทางในงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะครับ
เลขลางนะเลขลางเบิ่ง
นี่เป็นเลขสูตรล่างเนาะ
เลขลาง นะ เลข3ตัวจะมาตัวนึงนี่
1 2 3
ออก
3ตัวมาตัวก็มา 38
38ออก 38 789ออก9 มา 9 456ออก 5 789ออก8
ออก 9 ออก 57 ออก82
678ออก 83 123ออก36
ออก 83
234ออก 92 890ออก30
92
678ออก57 678ออก07 012ออก03 890ออก10 567
10 567
ออก58
58
012พันนี่012ออก 09
012ออก 09อันนี้
วันนี้123
โอ้อันนี้เป็นแนวทางล่าง
มันเป็นลางเอาออกจากลางตัวมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างแหละ ตั้งวันนี้ คือ
ติด1 2 3
แมนคือตัวนี้มันซ้นแล้วนี่2กับ3 นี่เขาเลยเอามาเทียบกัน
อ๋อก็ คือสูตรออกมา มันมาส่วนกันเนาะ
เนี่ยมันไปล่างบันไปล่างก็ได้ไปบนก็ได้ส่วนนี้เขาไปบนล่างได้ถ้าอันแนวทางนี่ล่างบ่ลดถ้าไปได้ทั้งบนล่างเด้ส่วนนี้แต่ว่าศูนย์น่ะ
สูตรนี้ แม่นอยู่
0กับ 2แมนส่วนไปล่างนี่มันไปได้บนล่างตาเขาก็เลย
0กับ2 2ไปบน แต่ว่าเด่นเน้นสุดก็คือว่าสูตรล่าง
แมน
สูตรล่าง
ล่างพันหลุดตะเทีย ถ้าไปบนล่างได้
คือหลายงวดแล้วท่านผู้ชมบ่เคยหลุดเลย
นั่นแหละ นั่นแหละคือ1 2 3นี่เป็นล่าง นี่ละสูตรนั้นเอาแกะเรื่อยๆละสูตรนะ คือทางเดินดีเยอะ
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเนาะปัวแล้วที่ออกมาคักๆปุ๊บมันนี่
นะ
ตอนนี้ยังเดินดีอยู่
มันเดินมาบ้านรถคือเขา คือส่วนนี้มัน30กว่าวันแล้วเขาเลยแกะสูตรใหม่มาเพียมัน
อ๋อเพื่อสูตรนี้หลุดเนาะปู
แม่นถามว่ารถมากอะคือจับใส่กันเลยนี่เขาเลยลงเก็บ3คือ3กับ2นี่1 2 3มาเนี่ย
อ๋อ 3 กับ2นี่มันแท้ละ
ส่วนนี้ถามว่ารถนี่ก็มาใส่1 2 3นี่คือส่วนล่างอย่างเดียว
จับตัวนี้ใส่1
เขา
2 3ตัวนี้ใส่1 2 3ก็ได้จังซี่
นั่นแหละ เขาเลยเห็นมันเด่นอันนี้สูตรเก่าเขานี่2กับ3มันก็มันมาซ้นกันบัด
ส่วนกับสูตรนั่น
แม่นเขาก็คือนี่สองตัวนี่มันสิว่าหลาย
อาจจะไปบนไปล่างได้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันไปส้นสูตรล่าง
แต่ในเนี่ยมันคือล่าง
ท่านเนี่ยคือล่าง
มันเป็นสูตรล่าง 1 2 3นี่เป็นสูตรล่าง
อืม
ล่างหลายก็บนนะแต่บนก็ไปได้
ครับ
คือเขาก็เอานี่สูตรนี้มันสูตรล่างไปล้างบัด เขาก็จับใส่รถนี่72 73 82 83มีแค่นี้ ถ้าสูตรนี้บ่ลดอ่ะ มีได้สี่คู่
ก็ยังบ่ ได้สี่คู่ถ้าสูตรนี้บ่หลุดเนาะปู
แม่นตามผู้กันคือบักหนึ่งมาหันละหนึ่งตาเฮาตัดออกมันผสมเฮาเอาแต่สูงผสมใส่กัน
เอาครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ
นี่ก็เป็นแนวทางของปู่72นะครับเนาะสูตรที่หนึ่งนี่ก็ส่วนมากจะเป็นบน แม่นบ่ปู
แม่นเป็นบน
ส่วนมากจะเป็นบนเนาะก็มี2มี3 เนาะ
ตามาหันไปล่างนะมาก้อน
สูตรที่3นี่จะเป็นล่างนะครับก็มี7มี8คือ
ส่วนนี้ตัวมาใส่ประกอบไปซื้อ
ตัวเลขติดเนาะสูตรที่2นี่คือประกอบใส่กันนะครับเนาะ
แมน หาตัวประกอบ
หาก FC ท่านใดก็มีตัวดีนะครับก็มาจับใส่ได้นะครับเนาะ
เนี่ยจับใส่รอด ส่วนหนึ่งกับส่วนสามนี่
คือสูตรนี้บ่เคยหลุดนะครับ ก็หาตัวเด็ดๆมาจับใส่ได้นะครับเนาะ ก็นี่ก็ปูเพิ่นก็จับให้แค่3คู่นะครับ73กับ75กับ88นะครับเนาะ เอาให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าชอบก็ตามนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับก็นี่ก็คือเป็นแนวทางนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สร้างเต่าน้ำโชคก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ